คดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ใน 3 ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้นั้นอย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับและขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้วนั้น รายงานข่าวจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลวิภาตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้ายโดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องงองแงหรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่ามีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่นมักถูกลุงพลนั้นดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆสำหรับกรณีน้องชมพู่นั้นมีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่บ้าน และชักชวนออกไปเที่ยวเล่นระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่า
ระหว่างเดินทาง
ที่ห่างออกไปจากบ้าน 900 เมตรคาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจเนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่าทำให้ลุงพลโมโหอาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลจากการตรวจพิสูจน์ทางแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมาก และ เป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพล คงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจจึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับ กับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ 900 เมตรดังกล่าวอยากสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพล น่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็ก เนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบ แล้วพยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่า และยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้มีหนามจำนวนมาก รวมทั้งเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่า น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงลุงพล ตกอยู่ในที่บริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ ทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล คดีน้องชมพู่ทีมข่าวเดินทางสอบถามพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการที่พบเส้นขน3เส้นสื่อความหมายว่าอย่างไรบ้างและทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใครตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานมากจริงๆบางคดีที่ตนทำ5 ปีเพิ่งออกก็มี แต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นก็ได้ อย่างสมัยก่อนตนทำคดีหนึ่ง ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุหรี่พอไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหนก็ต้องไปสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุปรากฏว่า จากพยานหลักฐานอื่นก็ชี้ชัดอีกว่า คนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ กรณีที่เพิ่งเจอเส้นขนตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะคดีนานแล้วแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้แต่จะต้องบ่งบอกที่มาให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่ ไปเจอได้อย่างไรเจอที่ไหนเพราะเส้นขนดังกล่าวถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากๆแต่จะสามารถทำให้ศาลลงโทษได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ศาลอีกว่าจะเชื่อถือหรือไม่ ส่วนที่มีข้อมูลบอกว่าเป็น DNA ทางสายแม่ ก็จะมีคุณตาคุณยายตัวแม่น้องชมพู่และพี่น้องของแม่น้องชมพู่เช่นป้าแตน ตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐานเพิ่มแน่นอน หากทำแล้วหลักฐานขึ้นมาขัดกันเอง แล้วไปขัดกับหลักฐานชิ้นอื่น คนทำติดคุกแน่นอน เพราะฉะนั้น ยัดหลักฐานไม่ง่าย ใครจะเสี่ยง อีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้ คดีนี้ไม่มีจับแพ้แน่นอน หากจะทำแบบนั้นคงทำไปนานแล้ว แต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อ เพราะเจ้าหน้าที่กำลังเก็บรวบรวมหลักฐานอย่างอื่นให้แน่นหนา เพื่อให้ศาลไม่ยกฟ้อง เพราะฉะนั้น ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า คดีน้องชมพู่ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจ เคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดัง ก่อนตัดสินใจถอย จากกรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร อันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ มาออกหลังจากถอยจากมันเจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอกไปนั้นก็ไปหลงโอนและงมงาย เรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้าน มันเกินพอแล้วในตอนนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่1 สัปดาห์ เจ๊ลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเอง เขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองไปอยู่ทุกช่องทางทีวี อายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้ว เขาไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ คดีน้องชมพู่แจ้งจับป้าแตนทนายตั้มกับพวก ช่วยพาลุงพลหนีหมายจับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ปทุมวันดำเนินคดีกับป้าแตนทนายตั้มและพวก รวม 5 คน ช่วยเหลือลุงพลหนีหมายจับคดีน้องชมพู่ ที่สน.ปทุมวัน นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำเอกสารหลักฐานเป็นภาพวงจรปิด เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันเพื่อให้ดำเนินคดีกับ นางสมพรหลาโพหรือป้าแตน นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ยูทูบเบอร์2คนสามีภรรยาและหญิงสาวที่ขับรถมิตซูบิชิมิราจในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิด อันมิใช่ความผิดลหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษ โดยให้พำนักแก่ผู้นั้น โดยซ่อนเร้นหรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใด เพื่อไม่ให้ถูกจับกุมต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่ลุงพล จะเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันที่ 2 มิถุนายนและถูกควบคุมตัวมาลงบันทึกการจับกุมที่สน.ปทุมวันถือว่าเป็นการหนีหมายจับ โดยยืนยันว่าเมื่อนักกฎหมายรู้อยู่แล้วว่าลุงพลเป็นบุคคลตามหมายจับแต่ไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจพาเข้ามอบตัวในพื้นที่อีกทั้งยังมีการประกาศกับสื่อมวลชนว่าจะพาผู้ต้องหาเข้ามาพบพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหากทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายเสื่อมเสียถือเป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นายอัจฉริยะกล่าวว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดว่านักกฎหมายคนดังกล่าวได้ร่วมกับยูทูบเบอร์2คนรวมถึงลุงพลกับป้าแตนภรรยามีการวางแผนสับเปลี่ยนรถที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก่อนจะเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถือว่ามีพฤติกรรมให้การช่วยเหลือแน่นอนส่วนที่มาแจ้งความในช่วงนี้ปฏิเสธไม่ใช่ปัญหาขัดแย้งส่วนตัวแต่เนื่องจากได้รับมอบหมายจากมารดาของน้องชมพู่ให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษตนจึงเดินทางมา ด้านพันตำรวจเอกพรรษาอมราพิทักษ์ผกก.สน.ปทุมวันระบุว่าเบื้องต้นพบว่าการกระทำของกลุ่มนักกฎหมายและพวกที่ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดตาม มาตรากฎหมายอาญา 189 ซึ่งตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐาน สรุปสำนวนส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป